F สิบหก Fighting Falcon คือหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก และยังคงเป็นตำนานที่ทรงพลังแม้เวลาจะผ่านมาหลายทศวรรษ วันนี้เราจะมาพูดถึงรายละเอียดด้านภายนอก ดีไซน์ที่โดดเด่นสมรรถนะเครื่องยนต์อันยอดเยี่ยม และราคาที่หลายคนอยากรู้รวมถึงกำหนดการส่งมอบเครื่องรุ่นใหม่ เพื่อให้เห็นชัดว่าทำไมเครื่องบินแบบนี้ยังคงถูกเลือกใช้งานโดยกองทัพอากาศหลายประเทศ รวมทั้งประเทศไทยด้วย เริ่มจากภายนอกก่อน F สิบหก มีรูปร่างที่สื่อถึงความเร็วและความคล่องตัวได้ทันทีที่มอง เห็นได้จากโครงสร้างเครื่องยนต์เดี่ยว ดีไซน์ลำตัวที่ผสานเข้ากับปีกอย่างลงตัวเพื่อลดแรงต้านและเพิ่มความสามารถในการหันเลี้ยว ตัวเครื่องมีขนาดเล็กกว่าเครื่องบินรุ่นหนักอย่าง F สิบห้า หรือ เอส ยู สามสิบ แต่ข้อดีคือทำให้คล่องตัวกว่าจุดเด่นอีกอย่างคือห้องนักบินทรงฟองอากาศใส ที่ให้นักบินมองเห็นรอบด้านเกือบ สามร้อยหกสิบ องศาถือว่าล้ำสมัยมากเมื่อเปิดตัวครั้งแรก และยังช่วยให้นักบินมีความได้เปรียบในสถานการณ์การต่อสู้กลางอากาศจนถึงปัจจุบัน ปีกของ F สิบหก เป็นแบบเดลต้าตัดมาพร้อมแผงควบคุมขอบนำที่เพิ่มแรงยกและความคล่องตัวในความเร็วสูง ช่องรับอากาศติดตั้งอยู่ใต้ลำตัว นำอากาศเข้าสู่เครื่องยนต์โดยตรง ทำให้ได้การไหลเวียนที่เหมาะสมแม้จะทำการบินผาดแผลง เมื่อมองจากภายนอกจะเห็นว่าโครงสร้างเครื่องบินมีความสะอาดตา ลู่ลมและใช้วัสดุที่เบาแต่แข็งแรงเพื่อให้ได้อัตราส่วนแรงขับต่อน้ำหนักที่ยอดเยี่ยม แม้เป็นการออกแบบมาตั้งแต่ยุค เจ็ดสิบ แต่ยังดูทันสมัยเมื่อจอดอยู่บนรันเวย์ มาดูกันที่เครื่องยนต์ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของ F สิบหก เดิมที่ติดตั้ง Pratt and Whitney F หนึ่งร้อย แต่รุ่นหลังๆใช้เครื่องยนต์ General Electric F หนึ่งร้อยสิบ ให้แรงขับตั้งแต่ สองหมื่นสามพัน จนถึง สองหมื่นเก้าพัน ปอนด์ขึ้นอยู่กับรุ่นน้ำหนักเปล่าของเครื่องอยู่ที่ราว หนึ่งหมื่นเก้าพัน ปอนด์และน้ำหนักวิ่งขึ้นสูงสุดประมาณ สี่หมื่นสองพัน ปอนด์ทำให้อัตราส่วนแรงขับต่อน้ำหนักสูงมาก บางครั้งเกินกว่า หนึ่งต่อ หนึ่ง ในสภาพการรบจริง ซึ่งหมายความว่าสามารถเร่งทะยานในแนวดิ่งได้ทันทีและทำท่าหลบหลีกแรง G สูงๆได้อย่างปลอดภัย ความเร็วสูงสุดของ F สิบหก อยู่ที่ประมาณมัคสองหรือราว สองพันหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีรัศมีปฏิบัติการรบประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับภารกิจและถ้าเติมถังเชื้อเพลิงเสริมก็สามารถบินไกลได้กว่า สี่พัน กิโลเมตร จุดแข็งคือโครงสร้างเครื่องยนต์เดี่ยวทำให้เบาและปราดเปรียว และระบบควบคุมการบินแบบ Fly by Wire ทำให้นักบินควบคุมได้ง่ายแม้ใกล้ขีดจำกัดของอากาศพลศาสตร์ เมื่อใช้ Afterburner จะได้ทั้งแรงขับสูงสุดเสียงคำรามที่เป็นเอกลักษณ์และเปลวไฟท้ายที่ใครเห็นก็จำได้ นอกจากความเร็วแล้วความสามารถในการปรับตัวก็เป็นสิ่งที่ทำให้ F สิบหก โดดเด่นเครื่องรุ่นนี้ถูกกปรับใช้ได้หลายภารกิจ ทั้งการครองน่านฟ้าการโจมตีภาคพื้นดินการลาดตระเวนหรือแม้แต่สงครามอิเล็กทรอนิกส์ด้วยอุปกรณ์เสริม ความสมดุลระหว่างกำลังเครื่องยนต์และโครงสร้างทำให้เหมาะทั้งการสกัดกั้นความเร็วสูงและการบินโจมตีระดับต่ำ ความยืดหยุ่นแบบนี้เองที่ทำให้มากกว่า ยี่สิบห้า ประเทศยังคงใช้งานอยู่ เรื่องราคาถือว่าเป็นหัวข้อที่หลายคนสนใจมาก F สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดบล็อกเศษ เจ็ดสิบส่วนเจ็ดสิบสอง มีราคาตกอยู่ระหว่าง หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเครื่องขึ้นอยู่กับออปชันและชุดสนับสนุน ส่วนการอัปเกรดเครื่องเก่าที่มีอยู่แล้ว เช่นเปลี่ยนเรดาร์ระบบอิเล็กทรอนิกส์และปรับปรุงเครื่องยนต์จะอยู่ที่ราว สิบถึงยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องถึงแม้ไม่ถูกแต่ถ้าเทียบกับเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ ห้า อย่าง F สามสิบห้า ที่ราคาทะลุ หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ F สิบหก ยังเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ากว่าสำหรับหลายประเทศ ในแง่กำหนดการส่งมอบตอนนี้โรงงานของ Lockheed Martin ยังคงเดินสายการผลิตทั้งที่สหรัฐและการผลิตร่วมในต่างประเทศ ถ้าประเทศใดสั่งซื้อวันนี้มักต้องรออย่างน้อย สามถึงสี่ ปีกว่าจะได้รับเครื่องเนื่องจากมีคิวการผลิตรออยู่แล้ว ตัวอย่างเช่นบาเรนสโลวาเกียและบัลแกเรียที่สั่งซื้อไปไม่นานและจะทยอยได้รับเครื่องระหว่างปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบแปด ตลาดมือสองก็มีความคึกคักเช่นกัน หลายประเทศนำเครื่อง F สิบหก ที่เกินความต้องการมาขายต่อให้พันธมิตร ราคาจะอยู่ราว สิบถึงยี่สิบ ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องโดยมักผ่านการปรับปรุงก่อนส่งมอบ ทำให้ใช้งานต่อได้อีกนับ สิบ ปีวิธีนี้ทำให้ประเทศกำลังพัฒนาสามารถเข้าถึงเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูงในราคาที่เอื้อมถึงมากขึ้น สรุปแล้ว F สิบหก Fighting Falcon เป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ประสบความสำเร็จที่สุดในประวัติศาสตร์ ดีไซน์ภายนอกยังคงทันสมัยแม้เวลาจะผ่านไปนาน เครื่องยนต์ให้สมรรถนะทั้งความเร็ว ความคล่องตัวและความอเนกประสงค์ส่วนเรื่องราคาก็อยู่ในระดับที่สมดุลระหว่างความสามารถและความคุ้มค่า จึงไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมประเทศต่างๆ รวมทั้งไทยยังคงพึ่งพาเครื่องบินรุ่นนี้และแม้เวลาจะผ่านมากว่าเกือบ ห้าสิบ ปีตั้งแต่บินครั้งแรกเจ้าแฟลคอนก็ยังคงโบยบินได้อย่างสง่างามแสดงให้เห็นว่าการออกแบบที่ยอดเยี่ยมและการปรับปรุงต่อเนื่องสามารถทำให้เครื่องบินอยู่เหนือกาลเวลาได้จริงๆ